สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอบครั้งแรก ปมคบตลกดัง เอ็มบุษราคัม ยอมเปิดปากครั้งแรก ปมคบโจอี้กาน่า ข่าวนี้ถึงขั้นทำชีวิตพัง เชื่อว่าแฟนๆ ชิงร้อยชิงล้าน มักจะได้เห็นแก๊งสามช่าอำกันบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องราวในครอบครัวของคนในแก๊ง ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นมุกเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของหม่ำ จกมก เท่งเถิดเทิง หรือโหน่งชะชะช่า หลายครั้งทำเอาแฟนๆ สงสัย เรื่องที่นำมาอำใช่เรื่องจริงหรือไม่ การอำของแก๊งสามช่าดูเหมือนว่าหม่ำจกมกหรือเพชรทายวงคำเหลาจะโดนหนักกว่าเพื่อน ซึ่งนอกจากจะโดนอำมีบ้านเล็กบ้านน้อยที่เชียงราย เท่งโหน่งยังเคยอำไปถึงเอ็มบุษราคัมลูกสาวอีกด้วยว่า เธอเคยเป็นแฟนกับโจอี้กาน่า นักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งในเมืองไทย ล่าสุดนิกกี้ณฉัตรได้มีโอกาสเชิญเอ็มบุษราคัมมาเป็นแขกรับเชิญในรายการทางช่อง YouTube จึงถามถึงประเด็นดังกล่าว เอ็มนั้นเคยคบกับโจอี้กาน่าหรือไม่ เคยกิ๊กกันหรือไม่ ทางด้านเอ็มรีบอธิบายความจริงให้ฟังแบบเคลียร์ชัดตรงนี้เลยว่า คนชอบอำมากเลยนะ ไม่เคยคบ ไม่เคยกิ๊ก ในชิงร้อยน้าโหน่งกับลุงเท่ง ทำชีวิตเอ็มสูญเสียมากที่โดนอำ เพราะตอนนั้นตัดสินใจไปเรียนแคนาดาข่าวดังมากชอบอำ น้าโหน่งชอบบอกว่าที่น้องเอ็มท้องใช่ไหม แล้วลุงเท่งเสริมว่าได้ข่าวว่าลูกสาวได้ผัวเป็นนิโกร มาเป็นบ้องข้าวหลามเลย เชื่อไหมมีคน เอส เอ็ม เอส มาถามเอ็มเยอะมาก บางคนส่งอีเมลมาถาม มีผัวเป็นนิโกรจริงเหรอ เอ็มเล่าอย่างสนุกสนาน ก่อนเล่าต่อไปอีกว่า อำจนภาพลักษณ์เป็นอย่างนั้นไปเลย ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ได้โกรธ แต่รู้สึกชักจะเกินไปแล้ว เนื่องจากคำอำกลายเป็นเรื่องจริง จนคุณตาพ่อเลี้ยงของแม่เอ็มบุษราคัมเข้ามาบอกว่า ให้โหน่งกับเท่งค่อยๆพูดหน่อยนะ เดี๋ยวคนอื่นจะมองหลานไม่ดี ไปพูดแบบนั้นได้ไง หลานเป็นผู้หญิง ชีวิตเอ็มพังมาก ผู้ชายคนไทยไม่กล้าเข้ามาจีบ เพราะคิดว่าเอ็มน่าจะไปไกลมากแล้ว ลูกสาวตลกชื่อดังอธิบายให้ฟังอย่างอารมณ์ดี ทั้งนี้เอ็มบุษราคัมยังได้คอนเฟิร์มชัดๆอีกว่า สมัยก่อนเธอไม่เคยเป็นแฟนกับโจอี้กาน่า และไม่เคยมีแฟนเป็นคนผิวสี อย่างไรก็ตามปัจจุบันเอ็มบุษราคัมแต่งงานครองรักอย่างหวานชื่นกับก๊อฟกรวัตรและมีลูกสาวที่น่ารักถึงสองคน เป็นโซ่ทองคล้องใจ น้องนาฬิกา และน้องณเวลานั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ